ปีนี้ก็ขอให้พี่น้องได้พบแต่โอกาสดีๆนะครับ มีสุขภาพดีๆ ทั้งกายทั้งใจ จะได้มีอนาคตที่ดี และมีครอบครัวที่มีความสุขตลอดไปครับ
ผมอดีตนายกรัฐมนตรี อดีตนายกคนที่ 25 ของประเทศไทย และอดีตผู้ว่าการกทมคนแรกนะครับ โอ้โหที่ได้คะแนนเสียงล้านเศษๆนะไม่มีใครทำได้แล้วครับ ผู้ว่า7-8 คนที่เลือกตั้งมาสมัยก่อนๆเก่าก่อนนั้น มีผมคนเดียวเท่านั้นที่ได้คะแนนล้านเดี๋ยวนี้ ผมตายแล้วล่ะครับท่านพี่น้อง
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
เล่นมุกเนี่ยเหรอผมตายแล้วผมไปอยู่ที่ไหนไหมฮะผมอยู่ที่ดาวดึงส์เมืองดาวดึงส์มีตึกลานบ้านช่อง ผมอยู่ที่นั่นผมไม่เหงา มนตรีพงษ์พาณิชย์อยู่ที่นั่น ไมเคิลแจ็คสันอยู่ที่นั่น ชาติชายชุนวันเขาอยู่ที่นั่น โอ้โห ดีดอกบาดันอยู่ที่นั่น ผมไม่เหงาแล้วครับ ที่ตามไปผมไปหมาดๆฉลองภักดีวิจิตร ก็จะอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ถ้าว่าดาวดึงส์ของเรานั้นยังขาดผู้นำที่จะไปพัฒนาที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกล ผมเห็นแต่ว่า นายกของเรานี่แหละครับ ที่สมควรจะ
ผมขอให้พี่น้องได้มีกำลังใจในการที่จะพัฒนาตนเอง พัฒนาครอบครัว และได้ร่วมมือกันพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองของเรา
ขอให้ปีนี้เป็นปีของความมั่นคง ปีของการวางรากฐานของคนไทย วางรากฐานของประเทศไทย ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ คิดถึงทุกท่านนะคะ
ผมขออวยพรให้พี่น้องชาวไทยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง คิดอะไรให้สมหวังทุกประการ ขอให้พวกเราทุกคนสู้ไปด้วยกัน แล้วก็อีกครั้งครับ ขอให้มีความสุขมากๆในปีพุทธศักราช 2568
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ก็ขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอให้คนไทยทุกคนมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะ เชื่อว่าทุกคนน่าจะทำงานหนักกันมาทั้งปีแล้วค่ะ ได้โอกาสสิ้นปีก็พักผ่อนกันสักหน่อยค่ะ ชาร์จแบตตัวเองให้เต็มที่นะคะ แล้วก็กลับมาค่ะ รัฐบาลมีอะไรดีๆรออีกเยอะเลยค่ะ ในปี 68 นี้แน่นอนว่าจะเป็นปีแห่งโอกาสของคนไทยทุกๆคนค่ะ
สนับสนุนคลิปโดยเก้าอี้ V15 มาตรฐานคุณภาพจากโมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์
ของแท้ต้องโมเดิร์น